นี่นะครับก็เป็นคลิปแรกนะครับ เอ่อเป็นรถจากอู่ Race Tech นะครับ ลูกค้านะครับมาวางเครื่อง เอ่อ แชสซีนะฮะ เราก็ทาง setting ระบบสายไฟน้ำมันนี้เรามาลอง test ดูว่ารถเกียร์ปกติไหมนะครับ เกียร์เปลี่ยนครบ รถบ้านๆใช้งานนะครับ เกียร์เปลี่ยนปกติครับผม
โอ้
ความเร็วคงที่ร้อยหนึ่ง โอเคเกียร์ปกติระบบเบรกนะครับ ก็โอเคส่งงานได้นะครับ วางเครื่อง เอ่อทำสายไฟเซ็ตรอบเอ่อ setting ช่วงล่างแล้วก็ทำระบบแอร์ เสร็จได้ที่ Race Tech นะครับผม อันนี้เป็น
นี่ครับทางเข้าบ้านแล้วนะครับ
คลิปแรกครับ ที่ทางเข้าอู่นะครับผม
มีรถจ่อให้รอคิวอีกเพียบเลยนะครับ
ถ้า อี เอฟ ที่นี่ ได้เลยครับผม
ณที่ตรงนี้เลยครับ
เกษตรนวมินทร์ครับผม Race Tech ยินดีรับบริการครับผม